สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้แจก wallet นะคะ เดี๋ยวใครที่รับซองไปแล้ว ใครที่ได้เงินจาก wallet ไปแล้ว รบกวนย้อนกลับมาดูคลิปนิดนึงนะคะ มีเรื่องอยากจะถามนิดนึง เดี๋ยวขอสร้างซองแป๊บหนึ่ง55 วอ ผู้รับ 50 คนนะคะ การแจกแบบนี้มาก่อนได้ก่อน มาทีหลังรอโอกาสหน้า ไม่ทักไปขอเครดิต ไม่ทักไปขอ wallet นะคะ นุชไม่มีให้ ลิงก์นุชขออนุญาตลงที่คอมเมนต์นะคะย้ำอีกรอบนึง ลิงก์นุชขออนุญาตลงที่คอมเมนต์ มารับซองเสร็จแล้วมาคุยกันหน่อย ใครเคยมีประสบการณ์นี้ไหม ประสบการณ์ที่ว่า อันนี้สำหรับคนที่ทำช่องนะ มีคนทักไปปั่น เคยเจอไหม แล้วอีกอันหนึ่ง คนที่ปั่น เขาปั่นได้อะไร เขาปั่นเอาอะไร เขาปั่นทำไม เขาปั่นเพื่ออะไร วันนี้เมื่อเช้า ประสบการณ์ร้อนๆเลยเมื่อเช้า มีน้องคนนึง เขาก็กดติดตามช่องนี้แหละ เขาก็นู่นนี่นั่นมาไปเอาช่องของคนอื่นมาถามว่าจะหาเงินเข้า wallet ยังไง แล้วช่องที่เขาถามมันเป็นช่องที่เกี่ยวกับการสปอยหนัง ซึ่งนุชก็ไม่รู้ไง นุชก็บอกว่าให้เขาไปถามช่อง ไปถามเจ้าของช่องเอง เขาก็นู่นนี่นั่นมา สักพักนึงเขาก็ส่งรูปเนี้ยในหน้าเนี้ย แล้วเขาก็บอกว่า บอกเจ้าของช่องนะ ให้ปิดช่องไปซะ คือนุชก็ถามเขาว่าทำไมต้องปิด เขาบอกเปล่าไม่มีอะไร แค่ปั่นเฉยๆ รู้จักคำว่าปั่นไหม <laughs> คือถามว่าโมโหไหม คือตอนแรกก็โมโหนะ เอาจริงๆ ตอนแรกโมโห ปุถุชนทุกคนเนี่ยโมโห นุ่นโมโห พอสักพักนึงตั้งสติได้ ก็คิดว่าไม่ใช่แล้วล่ะ ไม่โมโหดีกว่า เพราะว่าจะไม่ยอมเสียค่าให้กับคนประเภทนี้นะคะ นะ อันนี้ฝากนิดนึงนะ ถ้าใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้ ยังไงก็เม้นมาคุยกันใต้คลิปได้ ถ้าใครชอบก็ฝากช่องด้วยนะคะ Money ออนไลน์มีทั้งฟรีแล้วก็ลงทุน ส่วน Free Studio มีแต่ของฟรี ใครชอบแบบไหนก็กดติดตามแบบนั้น แต่ถ้าใจดีกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะ มาคุยกันใต้คลิปนะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ